ขอบพระคุณความรักสันติสุขของพระเจ้านะครับดำรงอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกๆท่านในการเริ่มต้นในเช้าวันใหม่วันนี้นะครับพี่น้องครับ ใน ซีรีส์พระเจ้าทรงช่วยเราผ่านไปแล้วสองครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ครั้งสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงความหมดหวังและกับความทุกข์ใจนะครับแต่ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ในนี้ในตอนนี้ก็คือพระเจ้าทรงช่วยเราในยามล้มเหลวครับพระเจ้าทรงช่วยเราในยามล้มเหลวพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบห้าถึงข้อที่สิบเก้านะครับพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเก้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะครับสุดท้ายของพระธรรมยอห์นที่พูดถึงเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ในเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวว่าทำไมตอนสุดท้ายแบบนี้ถึงมีเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะสมหวังแต่ในนั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเราจะพบความล้มเหลวของบางคนนะฮะเกิดขึ้นจากคำที่พระเยซูตรัสกับเปโตรนั่นก็คือท่านรักเราหรือไม่ คำนี้มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่ พระเยซูมาตอกย้ำแต่จริงๆไม่ใช่เลยแต่พระเยซูกำลังพูดถึง สิ่งที่เปโตรกำลังจะตอบสนองต่างหากว่าจะตอบสนองอย่างไรเมื่อเจอคำถามในลักษณะเช่นนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์พี่น้องที่รักครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะหนุนนำให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าโดยเฉพาะข้อที่สิบเจ็ดนะครับบทที่ยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดบอกพระเยซูตรัสว่าท่านรักเราหรือไม่จงเลี้ยงแกะของเราเถิดคำพูดเหล่านี้ดูเหมือนนะครับจะเป็นสิ่งที่ จากคนที่หมดหวังนะครับจะไปซ้ำเติมคนที่หมดหวังหรือเปล่าก็คงไม่ใช่แต่จะทำให้เราทั้งหลายได้เห็นว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงตรัสแบบนี้กับเปโตรซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับการเสริมกำลังจากพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้พี่น้องที่รักครับเมื่อพูดถึงความล้มเหลวผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่เคยผ่านจุดของความล้มเหลวในชีวิตมาไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตเราจะต้องเจอมาอยู่แล้วแต่เราจะรับมือกับความล้มเหลวเหล่านั้นได้อย่างไรอันนั้นจะเป็นอีก step หรือเป็นอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของเราซึ่งแต่ละคนอาจจะจัดการในภาวะเหล่านั้นไม่เหมือนกันแต่เรื่องราวใน เช้าวันนี้หรือเรื่องราวในพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ก็คือทำให้เราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ไม่ทรงทอดทิ้งเราในขณะที่เราเผชิญกับความล้มเหลวแต่พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์เข้ามาช่วยเราเพื่อจะให้เราเริ่มต้นใหม่ในพระคุณของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นว่าพระคุณของพระเจ้าสามารถทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งที่กำลังเจอกับความล้มเหลวเนี่ยได้ผ่านวิกฤตหรือความรู้สึกเหล่านั้นไปได้ เปโตรเป็นสาวกที่พระเยซูทรงรักที่สุดคนหนึ่งครับเขา เป็นคนที่กล้าเป็นคนพูดตรงเป็นคนที่สัญญาว่าผมเนี่ยแหละจะติดตามพระเยซูคริสต์ผมจะไม่ละพระองค์ผมจะติดตามพระองค์ผมรักพระองค์ แต่พอถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์ถูกจะถูกตรึงถูกจับนะครับถูกเฆี่ยนโบยตีต่างๆเปโตรเป็นคนแรกที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ว่าเขาไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับและไม่ได้ปฏิเสธเพียงแค่ครั้งเดียวเขาปฏิเสธถึงสามครั้งที่เขาปฏิเสธว่าพระเยซูไม่ใช่เป็นอาจารย์ของเขาเขาไม่รู้จักกับพระเยซูแต่หลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับพระเยซูก็กลับไปพบกับเปโตรอีกที่ทะเลสาบทิบิเรียส แล้วก็ตั้งคำถามเป็นคำถามเดียวกันกับตอนนั้นนะครับว่าท่านรักเราหรือไม่ มันมันเป็นการย้ำเข้าไปในจิตใจของเปโตรนะครับคำถามนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นคำถามที่ไม่ได้ทำร้ายเปโตรแต่มันเป็นคำถามที่เยียวยาทำให้เขามีชีวิตในการเริ่มต้นใหม่จากความล้มเหลวเหล่านั้นนะครับผมจะไล่เรียงให้กับท่านทั้งหลายได้เห็นว่าความล้มเหลวของเปโตรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและมันสะท้อนอย่างไรมาถึงชีวิตของเรามีอยู่สามประการครับประการที่หนึ่ง พระเจ้าทรงมาหาเราแม้เราจะหนีไป อยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสี่เป็นบริบทยาวเลยทีเดียว แต่ว่าพระคัมภีร์กำลังบันทึกให้เราได้เห็นว่าภายหลังพระเยซูเองก็ทรงสำแดงพระองค์อีกนั่นหมายความว่าตอนนั้นเนี่ยพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนะครับแล้วก็ไปหาสาวกของพระองค์แต่ละคนที่กระจัดกระจายกันอยู่หนึ่งในนั้นคือเปโตรที่อยู่ที่ทะเลสาบทิบิเรียสซึ่งทำไมต้องอยู่ที่นั่นเพราะเปโตรมีอาชีพจับปลาเขาย้อนกลับไปทำอาชีพเดิมนะครับหลังจากที่เปโตรล้มเหลวจากการที่เขาเห็นพระเยซูถูกตรึงถูกเฆี่ยนถูกตีถูกจับเขาก็ปฏิเสธพระเยซูเหมือนที่พระเยซูได้ทำนายเขาไว้ว่า คนคนนี้แหละจะปฏิเสธเราแล้วเขาก็รู้สึกว่าพอเขาเห็นสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ย้อนระลึกถึงคำพูดของพระเยซูเขาก็มีความรู้สึกว่าชีวิตของเขาล้มเหลว เขาเลยต้องกลับไปที่ การใช้ชีวิตแบบเดิมๆคือการไปจับปลาการไปเริ่มต้น ชีวิตใหม่ แต่มันจะเป็นชีวิตเก่าที่เขาผ่านมา พี่น้องที่รักครับแต่พระเยซูไม่ได้ตอบสนองเขาบนความล้มเหลวที่เกิดขึ้นพระเยซูทรงตามหาเปโตรและตามหาจากที่ที่พระเยซูรู้จักเขาตั้งแต่แรกนั่นคือการเป็นชาวประมง พระเจ้าทรงเป็นเช่นนั้นกับเราทั้งหลายครับพระองค์ไม่รอให้เราดีที่สุดพระองค์ไม่รอให้เรา ค่อยๆดีขึ้นแล้วพระองค์จะฉุดเราจากความรู้สึกล้มเหลวเหล่านั้นแต่พระเจ้าตามหาชีวิตของพวกเราทุกคนครับว่าเรามีจุดที่ล้มเหลวปุ๊บเนี่ยพระเจ้าไม่รอให้เราเผชิญกับความล้มเหลวเหล่านั้นก่อนแต่พระองค์จะเข้ามาทันทีเพื่อจะฉุดเราออกจากความล้มเหลวหรือความรู้สึกเหล่านั้น มีนักเขียนชื่อดังชื่อว่า เจ เค โลริง ได้กล่าวไว้ว่าหลังจากที่เขาล้มเหลวในชีวิตหลายๆด้าน การล้มเหลวคือสิ่งที่เขาบอกก็คือการล้มเหลวคือรากฐานหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาได้สร้างและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กับพระเจ้า พี่น้องที่รักครับในมุมมองชีวิตของเราเองก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าเราอยู่ในสภาพของความพ่ายแพ้อะไรบางอย่างเรื่องบางอย่างในชีวิตของเรา แต่พระเจ้าไม่ยอมให้เราล้มเหลว เป็นจุดจบในชีวิตของเรา ในการทำงานเราอาจจะเผชิญกับความผิดพลาดมากมาย กับการตัดสินใจหรือกับคำพูดที่เราอาจจะรู้สึกผิดพลาดไปหรือหมดไฟกับการทำงานหรืออะไรต่างๆนะครับแต่พระเจ้าทรงใช้ความล้มเหลวเหล่านั้นเป็นบทเรียนไม่ใช่ตราบาปในชีวิตของเรา นะครับพระเจ้าจะใช้ความล้มเหลวสิ่งที่เรารู้สึกเหล่านั้นเนี่ยเป็นบทเรียนเพื่อจะสร้างเราให้เข้มแข็งขึ้นมา อย่างที่ผมบอกครับชีวิตของเราไม่มีใครที่ไม่ล้มเหลวมันอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวเหล่านี้อยู่บ้างในชีวิตของเราแต่เหล่านั้นมันไม่ใช่ตราบาป แต่มันเป็นเรื่องราวที่จะเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น และที่สำคัญคือพระเจ้าไม่ทิ้งเราในจุดที่เราล้มแต่ทรงเริ่มงานใหม่ในชีวิตของเราในจุดที่เราเป็นอยู่ในวันนี้เพราะพระองค์ตามหาเรานะครับประการที่สองคือพระเจ้าทรงฟื้นฟูใจที่แตกสลายครับในข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดพระเยซูตรัสกับ เขาว่าเขาคือซีโมนนะครับคือเปโตรนะครับซีโมนบุตรโยนาท่านรักเราหรือไม่ นะครับคำถามเดียวกัน แบบนี้สามครั้งท่านรักเราหรือไม่ ท่านรักเราหรือไม่ถ้าเป็นเราแล้วครับเจอใครถามแบบนี้นี่คือแบบว่าเอ๊ะจะมายุ่งอะไรกับชีวิตของฉันนักหนาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่พระเยซูถามเนี่ยไม่ได้ตอกย้ำความผิดของเปโตร แต่เพื่อรักษาบาดแผลในจิตใจของเขาที่เคยปฏิเสธพระองค์ก่อนหน้านั้นถึงสามครั้ง พระเยซูผมมองว่าพระเยซูนี่แบบสุดยอดของความฉลาดเลยนะครับคือ รักเปโตรมากถึงขนาดที่ ต้องกลับไปหาเขาจริงๆพระเยซูสามารถที่จะเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ได้เลยแล้วก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับใครก็ได้ที่จะทำงานหรือทำภารกิจของพระองค์ต่อเหมือนกับเราทั้งหลายที่นี่ครับพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับให้กับเราในการสานภารกิจตั้งแต่ สมัยพระคัมภีร์มาจนถึงยุคของมิชชันนารีจนมาถึงยุคของเราเราก็ทำงานเพื่อสานต่อภารกิจของพระเยซูทั้งนั้นแหละแต่พระเยซูเริ่มต้นจากอะไรครับเริ่มต้นจากคนที่มีหัวใจที่แตกสลายคนที่ไม่ได้สมบูรณ์พระองค์เข้าไปถามว่าสุดท้ายแล้ว ท่านรักเราหรือไม่ ท่านยังรักเราอยู่หรือเปล่าซึ่งไม่ได้เป็นการตอกย้ำแต่มันเป็นการรักษาบาดแผลของเปโตรพี่น้องที่รักครับคำพูด ที่พระเจ้าทรงพูดกับเปโตรเป็นคำพูดแห่งความรักและการเยียวยาไม่ใช่เป็นการกล่าวโทษ มีนักฟุตบอลชื่อดังคนหนึ่งนะครับหลายหลายท่านรู้จักแน่นอนคือลีโอเนลเมสซี่นะครับเคยถูกปฏิเสธจากสโมสรดังๆหลายแห่งเพราะเขาตัวเล็กเขาดูเหมือนเป็นคนไม่แข็งแรง แต่ด้วยจิตใจที่เขาไม่ย่อท้อต่อความพยายามเขาจึงสามารถทำให้คนในสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งเป็นอะคาเดมี่ในเวลานั้นมองเห็นความสามารถหรือพรสวรรค์นะครับหรือที่เราพูดติดปากกันพรสวรรค์ของเด็กคนนี้แล้วเขาก็อยู่ในอะคาเดมี่ของบาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็อยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาสร้างแชมป์ต่างๆมากมายแต่สิ่งที่เมสซี่ทำที่สุดนั่นก็คือว่าเขารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเขาและเขาก็จะทำในสิ่งที่เป็นตัวของเขาเชื่อในตัวของเขาและทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรในชีวิตของเขาทุกวันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีสำหรับสายกีฬาก็คือเป็นนักฟุตบอลที่ร่ำรวยจากการเล่นฟุตบอล พี่น้องที่รักครับเปโตรเองก็มีพระเยซูคริสต์ที่ยังเชื่อในตัวของเขาเช่นกัน และที่สำคัญก็คือพระเยซูก็เชื่อใจในชีวิตของเปโตรว่าสิ่งที่เขาล้มเหลวนั้นจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาสามารถลุกขึ้นมาได้ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักครับคำพูดสวยหรูมากมายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันหรือคำพูดที่เจ็บช้ำ ในใจของเรามากมายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันอาจจะสร้างทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ ในในสิ่งที่เราได้รับในแต่ละวันที่เกิดขึ้น แต่พระเยซูคริสต์เริ่มฟื้นฟูใจของเราจากความรักที่สวยงามของพระองค์ เมื่อเราเห็น สิ่งที่เกิด ขึ้นในที่ทำงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ผิดพลาดการตัดสินใจที่ผิดพลาดสิ่งแรกเราอย่าเพิ่งตำหนิคนอื่นครับเราอย่าเพิ่งไปตั้งคำถามกับคนอื่นว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้แต่จงใช้ คำถามแห่งความเมตตาคำถามแห่งความรักเพื่อจะเปิดโอกาสให้เขานะครับหรือคนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะทบทวนหรือกลับมาอยู่ในการตัดสินใจที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายครั้งที่เราทำในสิ่งที่มันตอกย้ำความรู้สึกของความล้มเหลวความเจ็บปวดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีใครที่จะสามารถลุกขึ้นมาได้ในช่วงเวลาที่เขาต้องการกำลังใจเพราะฉะนั้นในขณะที่เราทำงานอยู่ร่วมกันผมเชื่อว่าหลายท่านต้องการกำลังใจหลายท่านอาจจะมีหัวใจที่เปราะบางแตกสลายในบางเรื่องบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวเราอาจจะพูดกับใครไม่ได้แต่วันนี้ผมอยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายให้เราเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่ไปปลอบโยน หัวใจที่แตกสลายของเปโตรเราอย่าเพิ่งตัดสินคนคนนั้นว่าเขาเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ให้เราใช้ความรักและความเมตตาในการตัดสินชีวิตของคนอื่นด้วยว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตของเขาที่มันไม่ปกติเราก็คงจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่าประการที่สามประการสุดท้ายครับพระเจ้าทรงเรียกให้เรากลับมารับใช้พระเจ้าทรงเรียกให้เรากลับมารับใช้ข้อสิบเจ็ดนะครับถึงสิบเก้าพระเยซูตรัสกับเปโตรว่าจงดูแลแกะของเราจงตามเรามาเถิดสิ่งที่ สำคัญก็คือหลังจากที่ พระเยซูได้ฟื้นฟูหัวใจของเปโตรแล้วพระเยซูไม่ได้เพียงแค่ให้อภัยเปโตรหรือปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นแต่ยังมอบหมายพันธกิจใหม่หรือการเริ่มต้นใหม่ให้กับเขานั่นคือจงดูแลแกะของเราแกะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับจงดูแลแกะของเราคือไปดูคนอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่จะต้องเอ่อคุณจะต้องสอนจะต้องบอกกล่าวเรื่องราวความรักหรือความความดีนะครับขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้กับคนอื่น และเปโตรก็ทำอย่างนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของเปโตรเกิดขึ้นในพระธรรมกิจการกิจการครึ่งบทครึ่งครึ่งตอนเนี่ยนะครับไม่ใช่ครึ่งบทครึ่งเล่มเนี่ยเป็นเรื่องราวของเปโตรอีกครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องราวของเปาโลซึ่ง เขาก็จะเหมือนกับถ่ายทอดยุคกันมาเมื่อพระเยซูได้ตรัสกับเปโตรแบบนั้นแบบนี้แล้วเนี่ยเปโตรก็ทำภารกิจต่อนะครับและหลังจากนั้นก็ไปอยู่ร่วมกับในช่วงเวลาเดียวกับอาจารย์เปาโลและหลังจากนั้นก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นพันธกิจนะครับมีคนมากมายกลับใจเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจนกลายเป็นคริสเตียนในปัจจุบันนี้ซึ่งก็มีอยู่ทั่วโลกนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับพี่น้องที่รักครับอย่างที่ผมบอกครับว่าพระเจ้าไม่ได้มองเราในความเป็นอดีตแต่พระเจ้ามองทุกท่านในความเป็นปัจจุบันและอนาคตพระเจ้าไม่เอาอดีตของท่านทั้งหลายมาทำให้ท่านทั้งหลายดูเป็นคนที่ไร้ค่าแต่พระเจ้ามองชีวิตของท่านทั้งหลายในปัจจุบันนี้เป็นคนที่มีคุณค่าแล้วอดีตไม่ได้สำคัญต่อพระเจ้าอดีตของท่านทั้งหลายของผมเองไม่ได้สำคัญเลยสำหรับคนที่นะครับรู้ว่าพระเจ้าทรงให้อภัยและที่สำคัญคือพระเจ้ามองเราและใช้เราในการเป็นอนาคตมากกว่าวันนี้เรามองกลับมาที่ชีวิตของเราเราอาจจะมีความรู้สึกว่าอ๋อทำทำไปเถอะงานเดี๋ยวก็ผ่านไปละหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งเวร แต่จริงๆแล้วในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาที่เราได้ทำงานเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของปัจจุบันและอนาคตที่พระเจ้าจะทรงอวยพรเราให้เกิดขึ้นพี่น้องที่รักครับมีนักเทศน์ชื่อดังคนหนึ่งชื่อว่า ชาลส์ สเปอร์เจียนนะครับ เคยกล่าวไว้ว่าความล้มเหลวของคนของพระเจ้า เป็นเพียงเครื่องมือของพระเจ้าที่ใช้เตรียมคนของพระเจ้าให้เข้มแข็งขึ้น พี่น้องที่รักครับพระเจ้าไม่ได้ใช้คนที่สมบูรณ์แบบ แต่พระเจ้าทรงให้คนที่ล้ม แล้วกลับมาลุกขึ้น เดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่ถ่อมสุภาพและ ให้อภัยตัวเองและลุกขึ้นมา เดินหน้ากับชีวิตตัวเองใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินกับพระเจ้า สุดท้ายครับเมื่อเรา มีความล้มเหลวในชีวิตของเราพระเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาฉุดเราขึ้นจากที่เราล้มลงอย่างแน่นอนอย่าหยุดในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า อย่าให้การงานที่เราทำอยู่ในทุกวันนี้เป็นเสียงบ่นเสียงรู้สึกขุ่นเคืองไม่พอใจแต่ให้สิ่งที่เราทำอยู่ในทุกวันนี้แม้อาจจะหนักบ้าง ก็ให้เราทำด้วยหัวใจที่ยินดีแล้วสิ่งที่เราทำนั้นจะทำให้ พระพรของพระเจ้าเกิดขึ้นและเราเองก็จะเป็นพรให้กับคนอื่นเช่นเดียวกันพี่น้องที่รักครับในองค์กรของเรา เรามีทีมงานเยอะแยะมากมายในโรงพยาบาลของเรา เราต้องเปิดโอกาสให้กับคนที่เขามีหัวใจที่อ่อนแอให้เขากลับมา ในการเริ่มต้นในการรับใช้พระเจ้าหรือเริ่มต้นในการทำงาน ใหม่ในชีวิตของเขาอย่างจริงจังบางครั้งบางอย่างที่ เราเห็นคนนั้นดูไม่ปกติเราอย่าเพิ่งซ้ำเติมกันและกันแต่จงให้อภัยและให้กำลังใจต่อกันและกันเพราะขณะที่พระเยซูคริสต์ทรงไปเริ่มต้นชีวิตของเปโตรในขณะที่เขาล้มเหลวพระเยซูก็ไม่ได้ไปตอกย้ำความล้มเหลวของเปโตรแต่พระเยซูไปเริ่มต้นใหม่จากความเป็นปัจจุบันและอนาคตของเปโตรเช่นเดียวกันครับเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน พระเยซูไม่ได้ถามเปโตรว่าทำไมเจ้าปฏิเสธเราแต่พระเยซูถามเปโตรว่าเจ้ารักเราหรือไม่ เพราะพระองค์สนใจหัวใจของเราในวันนี้ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่เรื่องของวานนี้แต่พระเยซูคริสต์สนใจท่านทั้งหลายในเรื่องของวันนี้และที่สำคัญพี่น้องที่รักครับพระเจ้าไม่หยุดเรียกเราเพราะเมื่อเราล้มลงพระเจ้าก็ยื่นมือของพระองค์ให้เรากลับมา และรับใช้พระเจ้าเพราะพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับท่านทั้งหลายอธิษฐานด้วยกันครับ